พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ 413 เจ้าเสน่ห์ เหตุใดเจ้าดูมิพอใจเช่นนี้เล่าเจ้ารังเกียจข้าหรืออย่างไรมู่จวินฮานเห็นอลิงเกอแสดงท่าทีผิดปกติซึ่งค่อยได้เห็นออกมาภายในใจก็แอบรู้สึกภูมิใจมิน้อย พระชายาของเขาเกิดความรู้สึกหึงหวงและความรู้สึกเช่นนี้ช่างดีเหลือเกิน ยังมาพูดดีอีกท่านดูสตรีของท่านสิเจ้ากะหากวันใดโลกนี้สูญเสียข้าไปก็ต้องเป็นเพราะคนพวกนี้แน่นอนอันหลิงเกอแอบเจ็บปวดอยู่ลึกๆภายในใจ เหลวไหลมู่จวินหานขมดิ้วมุ่นหน้าตาท่าทางดูดุดันขึ้นมาทันทีเขารีบดึงนางขึ้นมาจากเก้าอี้ ต่อไปจากพูดอันใดก็ห้ามกล่าวเรื่องความเป็นความตายอีก อันหลิงเกอเบะปากออกเมื่อครู่นางมิได้กล่าวคำว่าตายออกไปเลยนี่ เรียนท่านอ๋องท่านโหอันถูกส่งตัวไปที่เมืองเยลเฉิงขอรับระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสนทนากันอยู่นั้นชิงเฟิงก็เดินเข้ามารายงานอย่างรีบร้อน เมืองเยลเฉิงอย่างนั้นหรืออันหลิงเกอขมวดคิ้วมุ่นเหตุใดช่างบังเอิญถึงเพียงนี้ เป็นเหตุให้ตอนนี้สีหน้าของมู่จวินฮานมิสู้ดีเท่าไรนักเรื่องที่ไร้การเอ่ยถึงในราชสำนักแต่ฮ่องเต้ก็ส่งไปเสียเองต้องมีสาเหตุบางอย่างแอบแฝงอยู่แน่ ส่วนอันหลิงเกอก็มิอาจทำใจให้สงบได้ทว่าพวกนางยังมิทันได้ทำอันใดอันอิงเฉิงก็ออกจากเมืองจริงไปตั้งแต่พลบค่ำแล้ว ดูท่าทางแล้วคงเป็นกำหนดการจากฮ่องเต้เช่นกัน เพียงพริบตาเดียวอันอิงเฉิงก็ถูกส่งไปปราบปรามเผ่าหมอเทวดาเป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วฮูหยินผู้เฒ่าก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนอันหลิงเกอในจวนอ๋องครึ่งเดือนแล้วเช่นกัน ทว่าครึ่งเดือนมานี้อันหลิงเกอมองออกว่าท่านย่าเป็นห่วงอันอิงเฉิงมากเพียงใดทุกวันนางจักเขียนบทสวดมนต์และขอพรให้อันอิงเฉิงปลอดภัยเสมอ ท่านย่ามิต้องกังวลหรอกเจ้ากะท่านพ่อเป็นคนดีฟ้าดินย่อมคุ้มครองอยู่แล้วอันหลิงเกอเอ่ยออกมาด้วยใจจริง ตัวนางก็เป็นห่วงอันอิงเฉิงที่กำลังปราบปรามเผ่าหมอเทวดาอยู่เช่นกัน อีกทั้งยังเป็นห่วงฮูหยินผู้เฒ่าที่คอยแต่กังวลอยู่ที่นี่ทุกเมื่อเชื่อวันดีหน่อยที่นางรับท่านย่ามาอยู่ด้วยกันในจวนอ๋องมิเช่นนั้นนางต้องกังวลว่าหากอยู่ที่จวนโหแล้วหลี่ซื่อจะวางแผนทำอันใดท่านย่าหรือไม่ ตอนนี้สำหรับอันหลิงเกอแล้วนอกจากมู่จวินฮานคนที่นางเชื่อใจที่สุดก็คือท่านพ่อและท่านย่า มู่จวินฮานเห็นว่าหลายวันมานี้อันหลิงเกอดูมิค่อยมีความสุขเท่าไหร่นักร่างกายก็ซูบผอมลงมิน้อยเขารู้ดีว่านางเป็นห่วงบิดาจึงเอ่ยปลอบเกอเอ๋อเจ้ามิต้องกังวลให้มากนักหรอกเพราะที่เมืองเยลเฉิงมีคนของข้าคอยดูอยู่ มู่จวินฮานพูดมิผิด แต่เห็นท่านย่าเป็นกังวลเช่นนั้นนางก็อดคิดมากมิได้ ข้ามิเท่าไรหรอกเจ้ากับเพียงแต่ท่านย่า เมื่อเห็นเยี่ยงนั้นมู่จวินฮานจึงกอดอันหลิงเกอเอาไว้แล้วค่อยๆนวดขมับให้นางอย่างอ่อนโยนเจ้าคอยอยู่เป็นเพื่อนท่านย่าเอาไว้ได้ยินว่าวัดที่อยู่ด้านตะวันออกของจวนศักดิ์สิทธิ์มากเจ้าพาท่านย่าไปไหว้พระขอพรที่นั่นก็ดีท่านจักได้สบายใจขึ้น หลังจากนั้นเพื่อทำให้ฮูหยินผู้เฒ่ามีความสุขทุกวันนอกจากไปวัดเป็นเพื่อนแล้วนางก็มักหาวิธีต่างๆเพื่อคอยปลอบโยนอีกฝ่ายไปด้วย วันนี้อันหลิงเกอสั่งให้ห้องครัวทำอาหารขึ้นมาเป็นพิเศษ ท่านย่าทานเยอะๆเจ้ากะพวกนี้เป็นอาหารที่หลานให้ห้องเครื่องทำเพื่อท่านเป็นพิเศษทุกจานคืออาหารที่ท่านชอบทั้งนั้นเลยเจ้ากะอันหลิงเกอกล่าวไปพลางตักอาหารให้ฮูหยินผู้เฒ่าไปด้วย ฮูหยินผู้เฒ่าเห็นอันหลิงเกอตักอาหารให้ตนมิหยุดก็เอ่ยด้วยความชื่นใจเจ้าก็ทานเยอะๆสิ ก่อนหน้านี้อันหลิงเกอมิได้รู้สึกถึงคำว่าครอบครัวมานานแล้วเพื่อปกป้องตำแหน่งพระชายาของนางมู่จวินฮานก็คอยปกป้องอันอิงเฉิงฉามอยู่ในราชสำนักเป็นอย่างดีจนแสดงให้เห็นถึงความเป็นครอบครัวเดียวกันระหว่างจวนอ๋องมู่กับจวนโหมากขึ้น ทว่าอันอิงเฉิงเป็นคนซื่อสัตย์แม้ถูกส่งไปจัดการเรื่องเผ่าหมอเทวดาที่อันตรายถึงเพียงนั้นก็ยอมไปด้วยตนเองพอเอ่ยมาถึงตรงนี้ก็เห็นว่านิสัยของท่านพ่อเป็นสิ่งที่อันหลิงเกอนับถืออยู่มิน้อย เมื่ออยู่ต่อหน้าฮูหยินผู้เฒ่าอันหลิงเกอราวกับได้รับความอบอุ่นที่หายไปนานเพราะท่านย่าดูแลนางราวกับมารดา นางมิเคยวางอำนาจของพระชายาเลยทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าของฮูหยินผู้เฒ่า นางเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น อันหลิงเกอเห็นฮูหยินผู้เฒ่าแม้ดูมีความสุขขึ้นแต่ภายในดวงตาก็ยังแฝงไว้ด้วยความกังวล นางเองก็มิอาจทำสิ่งใดได้อีก ก่อนที่พ่อเจ้าจักไปเมืองเยเวิงครั้งหนึ่งเขาก็เคยไปพบพวกหมอผีที่ปรุงยาได้หลายคนมิรู้ว่าเกี่ยวข้องกับแคว้นชิงเยเว่หรือไม่ เมื่ออันหลิงเกอได้ยินหูยินผู้เฒ่าบ่นเรื่องที่หลายปีมานี้อันอิงเฉิงหลงไหลเรื่องยาวิเศษจากที่นางนั่งฟังเฉยๆพอลองไตร่ตรองให้ดีแล้วปฏิปต่อเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็พบความเกี่ยวข้องกัน คนที่ท่านพ่อไว้ใจเหล่านั้นหากนางคาดเดามิผิดต้องเกี่ยวข้องกับเผ่าหมอเทวดาเป็นแน่และฮ่องเต้ตั้งพระทัยส่งท่านพ่อไปคงเพราะเหตุนี้เอง นางรู้สึกตกใจมิน้อยรวมทั้งกังวลมากยิ่งขึ้นจนนางคิดเดินทางไปเมืองเยเวิงด้วยตนเองแต่เรื่องนี้จักให้ท่านย่ารู้มิได้เด็ดขาด และการที่ฮ่องเต้ทำเช่นนี้ก็แสดงว่าทรงสงสัยท่านพ่อเป็นแน่ แต่มิว่าอย่างไรท่านพ่อก็ถูกพวกหมอผีหลอกลวงเท่านั้นท่านมิมีทางคิดคดเป็นอื่นแน่นอน มู่จวินฮานฟังอหลิงเกอกล่าวจบก็นิ่งไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงเอ่ยออกมาเกอหากเป็นเช่นที่เจ้ากล่าวมาสถานการณ์ตอนนี้ของท่านโหก็ตกอยู่ในอันตรายจริงๆอันหลิงเกอรีบพูดขึ้นทันทีพรุ่งนี้ข้าจักไปเมืองเยเวิงเจ้ากะ มู่จวินฮานเห็นท่าทางมุ่งมั่นของอันหลิงเกอก็รู้ว่ามิสามารถเกลี้ยกล่อมนางได้แน่ข้าจักไปเป็นเพื่อนเจ้าเอง อันหลิงเกอได้ยินก็รีบปฏิเสธทันทีมิได้เจ้ากะหากท่านไปแล้วราชสำนักจักทำเยี่ยงไรฮ่องเต้ต้องสงสัยท่านไปด้วยถึงตอนนั้นถ้าเกิดอันใดขึ้นมาจักทำอย่างไรเจ้าคะ มู่จวินฮานดึงอันหลิงเกอเข้ามาไว้ในอ้อมกอดแล้วแต่ที่หน้าผากของนางพร้อมรอยยิ้มเรื่องนี้เจ้ามิต้องกังวลส่วนเรื่องท่านย่าข้าจักเรียกอันหลิงเฉวมาดูแลให้เจ้าคิดว่าเช่นไร หลังจากนั้นมู่จวินฮานก็คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยต่อส่วนเรื่องฝ่าบาทนั้นข้าคิดว่าพระองค์คงอยากหยั่งเชิงข้าเช่นกันครั้งนี้ต่อให้ข้ามิไปขอเองก็เกรงว่ามิกี่วันนี้พระองค์จักส่งข้าไปอยู่ดี อันหลิงเกอหันไปมองมู่จวินฮานแล้วพยักหน้าเห็นด้วยแล้วพวกสตรีของท่าน เมื่อเห็นว่าอันหลิงเกอกังวลมิหยุดเขาจึงอดยื่นมือไปบีบแก้มของนางมิได้ให้ตายสิข้าจักไปด้วยเจ้าก็มิพอใจหรือเจ้าอยากให้ข้าไปอยู่เป็นเพื่อนผู้อื่นแทน ทันใดนั้นอันหลิงเกอก็กอดมู่จวินฮานไว้แน่นพร้อมเงยหน้าขึ้นมิได้ เป็นครั้งแรกที่อันหลิงเกอทำท่าทางเช่นนี้ออกมามู่จวินฮานเห็นแล้วก็ใจอ่อนหวบ เช้าวันต่อมามู่จวินฮานและอันหลิงเกอเตรียมตัวเสร็จแล้วก็เข้าไปลาฮูหยินผู้เฒ่า ทางด้านวังหลวงก็มีราชองค์การออกมาจริงๆซึ่งเป็นการอนุญาตให้มู่จวินฮานไปปราบปรามที่นั่นด้วย หลังเดินทางโดยมิได้หยุดพักในที่สุดพวกอันหลิงเกอก็มาถึงเมืองเยวเฉิง อันอิงเฉิงได้ยินทหารเข้ามารายงานว่ามู่จวินฮานและอันหลิงเกอมาถึงแล้วก็รีบออกไปต้อนรับทันที จากนั้นจึงรายงานสถานการณ์ที่ผ่านมาให้มู่จวินฮานทราบ แม้เขาจักเป็นพ่อตาของมู่จวินฮานแต่ตอนนี้มู่จวินฮานมีฐานะเป็นแม่ทัพใหญ่ที่ถูกส่งมาก็ย่อมมีตำแหน่งสูงกว่าเขามิน้อย อันอิงเฉิงเอ่ยอย่างนอบน้อมรายงานอ๋องมู่สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดมากมิทราบว่าเมืองหลวงได้ส่งกำลังพลมาเพิ่มหรือไม่ ตึงเครียดหรือกำลังพลน่าหรือ ดูท่าแล้วฮ่องเต้มิมีทางส่งกำลังพลมาเพิ่มเป็นแน่ก่อนหน้านี้ไร้ผู้ใดทราบว่าสถานการณ์เมืองเยเวิงจักวุ่นวายกว่าครั้งก่อนฮ่องเต้ก็คงตั้งพระทัยปิดบังเรื่องนี้เช่นกัน อันหลิงเกอที่อยู่ด้านข้างก็ขมวดคิ้วมุ่นในเมื่อฮ่องเต้มิอยากช่วยพวกตนสถานการณ์ก็ยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ